สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็วันที่ 2 สิงหาคม พศ 2564 หนูพา L3218 นะคะ มาแนะนำให้พี่ๆได้รู้จักกันสำหรับตรงนี้นะคะ ก็ 32 แรงม้าเนาะสภาพสวยมากๆเลย พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์ที่ไม่ได้ใหญ่มากเนาะประมาณ 30 กว่าๆอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวนี้แนะนำมากๆเลย สภาพสวยมากๆ และที่สำคัญอุปกรณ์ใหม่หมดเลยนะคะ ทางร้านเราติดตั้งให้เป็นใบมีดดันดินหน้าใหม่ อุปกรณ์ด้านหลังผานพรวนใหม่ด้วย และรถสภาพเหมือนออกจากโชว์รูมเลยสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะเริ่มรีวิวกันเลย ก่อนอื่นนะคะ พี่ๆทุกท่านอยู่ที่ Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ขายรถแทรกเตอร์มือ 2 และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร เดี๋ยวหนูจะเริ่มรีวิวให้ฟังกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้ L3218 นะคะ ตัว DT สภาพสวยๆเลยขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD จดทะเบียนปีพศ 2562 ค่ะพี่ๆ ปี 62 เนาะมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลย หน้าไมล์ 400 กว่าๆสภาพรถสวยมากๆเลย 400อ่ะประมาณ 401 ประมาณนี้นะคะ ตีถ้วนๆก็คือ 400 ชั่วโมงการทำงานนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมหน้าไมล์กันอีกที มาพร้อมอุปกรณ์ใหม่หมดเลยนะ ทั้งใบมีดดันดินหน้าใหม่อุปกรณ์ด้านหลังเป็นผานพรวนทางร้านเราก็ติดตั้งให้ใหม่ด้วยเนาะ เบาะหลังคาเนี้ยบมากๆสำหรับคันนี้เนาะ จดทะเบียนปี 62 มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลย รถไม่ผ่านการทำอะไรมาทั้งสิ้น เดิมทุกจุด 100% มาจากบริษัทเลยนะคะ รอยมาร์กยังชัดอยู่เลยนะ เดี๋ยวหนูพาซูมรอยมาร์กให้ชมเนาะ ทั้งในส่วนของตรงตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ในส่วนของ PTO ด้านหลังนะคะ รอยมาร์กชัดแจ๋วเลย ตอนนี้มาอยู่ที่ 402 ชั่วโมงการทำงานค่ะพี่ๆ 402 ชั่วโมงการทำงานนะคะ สภาพรถสวยมากๆเลย ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้ ได้ไปไม่ผิดหวังเลย 4WD นะคะสำหรับตัวนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อ แบบเครื่องยนต์นะคะ เป็นดีเซล 3 สูบตั้งนะคะ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 1,826 ซีซีนะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 32 แรงม้า เกียร์หลักนะคะ ก็จะเป็นเกียร์ Constant Mate นะคะจำนวนเกียร์ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ล้อยางสวยหมดเลยนะคะ สวยหมดเลยทั้ง 4 เส้นนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะ สวยเลย ในส่วนของสีสันก็เป็นสีสันเดิมหมดเลยนะคะ มาจากบริษัทเลย ไฟทุกดวงแจ่มหมดเลยนะคะ ทุกดวงไม่มีแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะคะ อันนี้พาชมเนาะมีรอยมาร์คให้ดูนะคะ เดี๋ยวหนูใช้ลูกศรชี้เนาะ นี่ ไม่ได้ผ่านการทำอะไรมาเลยสำหรับตัวนี้นะคะ เดิมเดิมเดิมแท้แน่นอน พวงมาลัย power นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะรถเอาไปคือสบายใจแน่นอนเลย เพราะคันนี้สวยมากๆ 32 แรงม้าจากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ เราคัดเกรด A เน้นๆ มาให้พี่ๆทุกคนได้ชมกันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ใหม่หมดเลยยกชุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบมีดดันดินหน้าเดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ชมเลยตามนี้เนาะ แล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังเป็นผานพรวนก็เป็นผานพรวนตามนี้เลยนะคะ ยี่ห้อ LCS ของใหม่นะคะ นี่เป็นพวงนี้เลยนะคะ ได้ไปตรงปกแน่นอนสำหรับตัวนี้นะคะ ตรงปก 100%เลย เดี๋ยวเรามาฟังราคากันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 365,000 บาทค่ะ 365,000 บาทเนาะอุปกรณ์ตามที่หนูแจ้งเลยนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ของใหม่หมดเลย ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์และ ID Line ด้านล่างนี้ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร เปิด 365 วันเลยนะคะ เดินทางมากันได้ตลอดเลย โควิดไม่หยุดนะคะ เปิดให้บริการตลอดเลยเนาะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาสามารถที่จะจบกลางอากาศจองออนไลน์กันได้นะคะ โอนมัดจำมาจองเนาะ1-20,000 ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับสินค้านะคะ ส่งสินค้าจริงได้สินค้าชัวร์ถึงมือพี่ๆทุกคน 100%แน่นอน ปลอดภัยหายห่วงซื้อจากทางร้านเรานะคะวรทิพย์แทรกเตอร์กำแพงเพชรค่ะ ราคาพูดคุยต่อรองกันได้นะ ทักมาพูดคุยต่อรองกันได้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดอยากจะได้อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติม หางตัดหญ้าหรือว่าโรตารี่นะคะ ตอนนี้ทางร้านเราก็มีจำหน่ายด้วยเนาะทักมาพูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวให้ไปในราคาพิเศษอย่างแน่นอน ให้ไปในราคาพิเศษแน่นอนลูกค้าของทางร้านเรานะคะ ให้ชมประมาณนี้ละกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องนี้ เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคันนี้สวยมากจริงๆ อยากให้ได้ไปใช้งานกันนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ